สาวต่างชาติคนนี้เธอมาเล่าให้ฟังค่ะ บอกว่ารู้ไหมตอนที่ฉันไปอยู่เมืองไทยในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกเนี่ย โอ้โห ฉันขอบอกเลยนะว่าฉันน่ะคิดถึงบ้านของฉันมากๆ แล้วก็แบบว่าทุกๆคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวฉันเนี่ย ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลย ตอนนั้นนะฉันเหงามาก แล้วก็ฉันแทบจะไม่มีเพื่อนเลยนะ ฉันแค่แบบรู้สึกเสียใจกับตัวเอง แล้วก็ฉันคิดถึงสหรัฐอเมริกามาก ฉันคิดถึงเพื่อนๆของฉัน ฉันคิดถึงครอบครัวของฉัน และมีวันหนึ่งฉันก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าฉันจะมีปัญหากับธนาคารน่ะ คือฉันไม่สามารถถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ ทั้งๆที่ฉันมีเลข เอ็ม เอ ซี ที แล้วนะ ฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันก็เลยต้องแบบโทรไป แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการผ่านทางบัญชีอีเมลของฉัน หลังจากนั้นโทรศัพท์ของฉันดังขึ้น แล้วก็แบบมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาหลังจากที่ฉันคุยกับเขา และรู้อะไรมะ ทันทีทันใดที่ฉันแบบได้ยินเสียงของเขา ฉันก็รู้สึกว่าเหมือนอะไรที่แบบอยู่ในลำคอ เอ๊ะ เสียงนั้นแบบว่าทุ้มแล้วก็แบบว่าแปลกๆ ฉันก็เลยพยายามจะสอบถามเขาว่าฉันรู้สึกอะไรแปลกๆ หลังจากนั้นฉันก็แบบว่าร้องไห้อะ คือพอฉันได้ยินสำเนียงของเขาว่าฉันร้องไห้ออกมาเลย ฉันขอบอกเลยนะว่าตอนนั้นนะฉันคิดถึงบ้านของฉันมาก ฉันคิดถึงสหรัฐอเมริกา ผู้ชายที่อยู่ปลายทางเสียงเขาบอกว่าคุณผู้หญิงคุณแบบว่าใจเย็นๆก่อนนะ คุณโอเคไหม ฉันก็เลยบอกว่าคือฉันพูดอะไรไม่ออกตอนนั้น คือฉันร้องไห้ออกมาแบบเยอะมากๆเลย เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผู้จัดการธนาคารเนี่ยจะจัดการให้ คือฉันเลยบอกว่าขอโทษนะ ฉันรู้สึกแบบอายมากเลย ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพียงแต่ว่าฉันแบบคิดถึงบ้านแล้วฉันก็แบบรู้สึกเหงาจริงๆ หลังจากนั้นที่ฉันคุยโทรศัพท์กับเขาอะก็ต้องแบบเงียบไปพักหนึ่งหลังจากที่แบบต้องคุยกับเขาอะฉันก็รู้สึกว่าฉันน่ะร้องไห้หนักมากไปกว่าเดิมอีกนะ ฉันรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาก็แค่เหมือนกับว่าเป็นคนที่พยายามจะติดต่อให้แล้วเขาก็แบบว่าต้องมารองรับอารมณ์ของฉัน ซึ่งตอนนั้นนะฉันคิดถึงบ้านมากๆเลย แล้วก็ฉันร้องไห้เพราะว่าฉันคิดถึงบ้านฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ผู้ชายคนนั้นก็ช่วยปลอบฉันนะ ฉันก็บอกเขาว่าขอบคุณมากจริงๆ บันนี่บอกว่าตัวฉันเองไม่รู้สิทำไมฉันดูคลิปวิดีโอของคุณ แล้วฉันก็ร้องไห้ขึ้นมาก็ไม่รู้ แคนดี้บอกว่าตอนที่ฉันมาอยู่เมืองไทยแรกๆอ่ะ ฉันก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันแหละแอนนี่บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลย ตอนแรกเนี่ยฉันต้องมาทำงานในกรุงเทพ โอ้โห ฉันแทบจะไม่ได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษเลย หลังจากอยู่เมืองไทยประมาณสี่สัปดาห์ ฉันได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษอะ แล้วฉันก็แบบได้ยินสำเนียงว่าเป็นคนสหรัฐอเมริกา รู้ไหม ฉันร้องไห้ออกมาแบบเยอะมากๆเลยนะ เจสสิก้าบอกว่า โอ้ ฉันก็เหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นกับฉันวันนี้เอง ฉันขอโทษนะ คือฉันมาทำงานในเมืองไทย แล้วแบบฉันเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นชาวสหรัฐพอฉันเห็นเธออยู่ดีฉันก็ร้องไห้ออกมา ลินซี่บอกว่าเออเป็นเรื่องที่แปลกเนาะแต่เราอะสามารถร้องไห้กับคนแปลกหน้าได้เลยเพียงเพราะว่าเราอะคิดถึงบ้านคิดถึงประเทศตัวเองในตอนนั้นแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันจะมาเล่าให้ฟังรู้ไหมว่าตอนแรกเนี่ยที่ฉันมาอยู่ในเมืองไทยฉันแบบบอกคนอื่นว่าฉันน่ะจะเริ่มเรียนภาษาไทยแล้วนะแล้วเธอรู้ไหมคือคนต่างชาติทุกคนเท่าที่ฉันรู้จักที่มาอยู่ในเมืองไทยมีแต่คนพูดถึงการเรียนภาษาไทยในแง่ลบทั้งนั้นเลยจริงๆฉันรู้สึกว่าการที่มาอยู่เมืองไทยแล้วถ้าเกิดสามารถพูดภาษาไทยได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วคนไทยก็จะชอบคุณด้วยแต่ว่าหลังจากที่ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในเมืองไทยหากเรากลับไปที่สหรัฐอเมริกาซึ่งแน่นอนแหละว่าภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะลืมไปก็ได้หรือว่าแบบบางคนก็บอกว่าฉันไม่มีวันเรียนภาษาไทยหรอกเพราะยังไงก็ลืมอยู่แล้วบางคนก็บอกว่าฉันไม่มีวันเรียนภาษาไทยอย่างแน่นอนเพราะว่ามันยากเกินไปซึ่งแบบว่าบางครั้งอ่ะมีคนมาถามฉันนะว่าทำไมฉันถึงอยากเรียนภาษาไทยคือบอกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่คลุมเครือแล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะได้เรียนมาคุณก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละซึ่งตอนนี้นะฉันกลับมาที่อังกฤษและขอบอกเลยว่าฉันก็ไม่เห็นจะลืมภาษาไทยเลย ฉันยังพูดภาษาไทยได้ตามปกติ และรู้ป่ะเมื่อวานนี้ ฉันออกไปที่สนามบอล แล้วคราวนี้ฉันเห็นสองคนเขามาเล่นบอลกัน แล้วก็เขาเป็นคนไทย เขาพูดภาษาไทย ฉันก็เลยไปพูดภาษาไทยกับเขา โอ้โห คือแบบว่าฉันจำได้เลย ฉันก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเขา แล้วก็ถามว่าเป็นคนไทยใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ รู้ได้ยังไง ฉันพูดภาษาไทยได้นะ เขาก็เลยแบบดีใจมากเลย เขาบอกว่าอยากคุยกับคนที่พูดภาษาไทยได้ตั้งนานละ หลังจากนั้นเราก็ชวนกันไปรับประทานอาหาร แล้วก็หลังจากนั้นรู้มาฉันเจอเพื่อนคนนี้ และเราก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เราไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกัน เราได้ไปร้านอาหารไทยด้วยกัน ฉันได้ไปเจอครอบครัวของเพื่อนฉันซึ่งเป็นคนไทย โอ้โห คือแบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย แล้วฉันก็บอกเลยนะว่าฉันน่ะเคยมาอยู่เมืองไทย ฉันแบบเคยไปงานในเมืองไทย แล้วก็ไปอยู่เมืองไทยมาหกเดือน ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ รู้ไหมว่าเวลาฉันคุยกับคนไทยได้เนี่ย โอ้โห คือดีมากๆเลย และฉันขอบอกเลยนะว่าชาวต่างชาติที่แบบว่ามีทัศนคติในแง่ลบเกี่ยวกับการเรียนภาษาไทย ฉันขอบอกเลย ใครจะมาบอกว่าอย่าไปเรียนภาษาไทยเลย คุณอย่าไปเชื่อนะ คุณเรียนไปเถอะภาษาไทย แล้วขอบอกว่าคุณจะเหมือนกับได้รับรางวัลในชีวิตอย่างดีเยี่ยมเลยแหละ คุ้มค่ามากๆสำหรับฉันที่ฉันได้เรียนในประเทศไทย ถึงแม้ว่าบางช่วงฉันจะออกจากประเทศไทยแล้ว แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่าการเรียนภาษาไทยของฉันช่วยให้ฉันเนี่ยมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น แล้วชีวิตของฉันก็มีความสุขมากจริงๆ แอมเบอร์บอกว่าโอ้ยเธอช่วยแนะนำฉันหน่อยได้ไหม ตอนนี้ฉันมาทำงานที่เมืองไทย ฉันอยากจะเรียนภาษาไทยมากเลย ฉันน่ะพอฟังได้นะ อ่านเขียนได้บ้าง แต่ฉันน่ะพูดภาษาไทยไม่ได้เลย แมสบอกว่า โอ้โห เธอ เธอพูดภาษาไทยได้ทั้งที่เธอเรียนมาแค่หกเดือนเนี่ยนะ คือเก่งมากๆเลย อืม แอบอิจฉาเธออะ เชอริซ่าบอกว่าไม่เป็นไร ฉันน่ะเรียนภาษาไทย ฉันฝึกด้วยตัวเองนะวันละสองชั่วโมง ดูตามแบบว่าพวก flashcard แล้วก็พวกสอนฟังอะโจนส์บอกว่าตอนเนี้ยฉันเพิ่งมาอยู่เมืองไทยเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว ฉันน่ะรู้คำศัพท์ภาษาไทยบ้างนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันพูดไม่ได้เลย รู้ไหมเวลาฉันเจอคนไทย ฉันทำได้แค่แบบพยายามอ่อนน้อมให้มากที่สุด พยายามยิ้ม ฉันทำได้แค่สองอย่างนี้แหละบ๊อบบี้บอกว่าฉันเข้าใจเลยนะว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากมากจริงๆ เรียนก็ยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ที่จะรู้ภาษาไทย แต่ว่าฉันเห็นหลายคนน่ะพูดภาษาไทยได้และฉันก็แบบรู้สึกดีมากจริงๆ ฉันน่ะจะพยายามตั้งใจเรียนนะ ฉันอยากจะเรียนภาษาไทยมากๆเลยล่ะพอลลี่บอกว่าฉันคิดว่าเธอมีความคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ฉันขอบอกเลย ฉันเองก็พยายามจะพูดภาษาไทยเหมือนกัน ฉันพยายามจะศึกษาหลายๆภาษา มันเป็นความพยายามที่ขอบอกเลยว่าคุณจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน พูดไปเถอะ ถ้าเกิดพูดภาษาไหนได้ มันจะยิ่งดีกับคุณ แล้วก็เรียกว่าสามารถเปลี่ยนบุคลิกภาพของคุณไปได้เลยนะ และที่สำคัญหากเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ก็ช่วยให้เราอะสามารถเติบโตได้อย่างดีมากขึ้น พร้อมกับมีชีวิตก้าวหน้ามากกว่าเดิมด้วยนะ สตีฟบอกว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ไม่มีอะไรที่ไม่ดีอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเลย ใครจะมาพูดอะไรในแง่ลบ ปล่อยไปเถอะ ตอนนี้ฉันพยายามเรียนภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นอยู่ แต่ว่าก็พยายามที่จะพูดนะ ซึ่งตอนนี้ยังพูดไม่ได้เลย ฉันจะพยายามให้มากกว่านี้ ฉันอยากพูดภาษาไทยได้มากๆ เพราะว่าเพื่อนของฉันคนหนึ่งอะพูดภาษาไทยได้แล้ว ฉันรู้สึกว่าเขาแฮปปี้มากเลยเวลาไปเที่ยวอะคาร์ลอสบอกว่าการเรียนรู้ภาษาบางทีเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าฉันแก่เกินไปหรือเปล่าที่จะเริ่มต้นเรียนภาษาไทย แต่ว่าโอเคพอฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันเข้าใจแล้วแหละ ฉันอยากจะเรียนภาษาไทยมาก เพราะว่าตอนนี้ฉันก็เป็นคนสหรัฐอเมริกาที่มาอยู่เมืองไทยเหมือนกัน ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเธอนะ